ครับผมเฟสพิทักษ์พงษ์วงศ์มณีตามติดชีวิตเจ๊ฝนครับผม ซัมซุงห้าสิบห้านิ้ว จอโค้งนะจอโค้งนะ
ใช่ละมั้ง
จอโค้ง เป็นรุ่นอะไรดูรุ่นกับหัวหน่อยนะ
แต่นี้ลูกหนูไม่ค่อยได้พูดลูกหนูเป็นผู้ชาย
กับหัวหน่อยดูรุ่นกับหัวหน่อย รุ่นอะไร ยู เอ ห้าห้า เอช หกแปดศูนย์ศูนย์ เอ เค นะ
วันนั้นเด็กที่น้องเข็นลูกใช่ไหม
เห็นไหมครับ
เออ
ยู เอ ห้าห้า H H ฮ่องกงนะหกห้าศูนย์ อาการ จอเตกจอเตก Wi-Fi นะครับตัวนี้ Wi-Fi ในตัวนะ Wi-Fi ในตัว Wi-Fi ในตัว อ่ะเสียบปลั๊กเข้าไปป้า โอ้ทำงานคนเดียวไหมขึ้น smart เลย เนี่ยจอแตกแค่นี้เห็นไหม เห็นจอแตกแค่นี้ดูได้ ดูได้อยู่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
เสียวมันเสียว
ดูได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเจ๊มาจับนี่ให้หน่อยเจ๊ เดี๋ยวโปรโมทขายทีวีให้หน่อย นะ Wi-Fi นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเข้า YouTube ให้ดู เข้า YouTube ให้ดูนะ อ้าวนะ เห็นครับ YouTube เข้าคืนมาแล้วเป้งอ้าว อะไรเนี่ยสถานการณ์เครือข่ายไม่อันนั้นเอ๊ะทำไม มันเป็นอย่างนอ ว่ามันหลุดได้ยังไง เอาออกใหม่ก่อนออกจะไปมันทับอะไรมันหรือเปล่า ออกใหม่ อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับ YouTube เห็นไหม โอ้โหชัดมากเลยครับผมตัวเนี้ย ลูกค้าเอาไปเข้าศูนย์เปลี่ยนจอศูนย์ศูนย์ตีมาหมื่นแปดนะครับผม หมื่นแปดนะครับจอโค้ง สี่ เค นะ ภาพสวยมากครับผม ผมเอาหมื่นสองครับผมผมเอาหมื่นสองใครต้องการนะทักมาเลยนะทักมาเลยผมเปลี่ยนจอให้ครับ จอใหม่เลยครับ เอาหมื่นสองหมื่นสอง หมื่นสองครับ จอโค้งครับห้าสิบห้านิ้ว หรือจะเอาตอนนี้เลยก็ได้ห้าพันครับผมห้าพันดูได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ เห็นไหม ดูได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ครับผม ดูได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
มาแล้วดูรอ
กลับไปก่อนเลยเพื่อน
อ่ะฮะ ดูแต่ฝั่งนี้พอฝั่งนี้ไม่ต้องดู <laughs> ห้าพัน ฝั่งนี้ไม่ต้องดู ดูฝั่งนั้นพอ เออถ้าเกิดดูเต็มเต็มหมื่นสอง ตัวนี้สามหมื่นกว่านะตัวเนี้ย รุ่น มันเป็นที่เป็นเป็นที่รุ่นอะ ไอตัวนี้คือซัมซุงแท้ๆเลยนะ ซัมซุงทุกวันเนี้ยมันจะใช้เป็นบอร์ดจีนก็คือบอร์ดเดียวอ่ะจะรวมทุกอย่างในบอร์ดเดียวเลยแต่อันนี้ไม่ใช่นะตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ดีมากเลย เขาทำออกมาดีมากเลยตัวเนี้ย มันต้องแยกแยะนะไม่ใช่ว่าโอ้เครื่องใหม่ หมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาทมันคนละเรื่องนะครับผมมันคนละเรื่อง ถามช่างก่อนจะคุยจะก่อนจะพูดอะไรต้องถามช่างก่อน มันคนละอย่างกัน ทุกวันนี้ทีวีที่ที่ออกมาต้องดูมันถูกถูกจริงครับแต่ความคงทนมันไม่มี เออ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะมาลื้อดูผมจะลื้อลื้อดูเบอร์จอว่าจอเบอร์อะไร เอาเจทีนี้จับกล้อง ไอ้ป๋า ผมจะมาลื้อดูจอว่าจอเบอร์อะไร โอ้โหยุ่ยยี่หมดเลยยับยุ่ยยี่ มาดูเบอร์จอ ว่าจอเบอร์อะไรฮะ ดูกันยาวๆเลยดูกันยาวๆเลยคลิปนี้กี่นาทีแล้วสี่นาทีไม่เป็นไร ดูกันยาวๆ ไกลหน่อยไม่เป็นไรนะไกลหน่อยไม่เป็นไรนะ ไกลหน่อยไม่เป็นไร ว่าไปเลยครับ ดูดูจอ ว่าจอเบอร์อะไร ใครสนใจทักมานะครับ โดยเฉพาะช่างอะ ช่างอะเขาจะรู้ดีว่า อะไรเป็นอะไรทีวีอะ ดูนะครับผมจะให้ดูว่า ซัมซุง
ก็ ตอบได้เกินครึ่งอยู่อะ
นี่ครับ เห็นไหมครับอย่างที่ผมบอกไหมมันจะมีสองบอร์ดสามบอร์ดอะรุ่นเก่าๆเขาจะทำมันถึงทนไงแต่ถ้าเกิดทุกวันเนี้ยมันจะใช้บอร์ดเดียวเลยอยู่บอร์ดเดียวเลย คุณคิดดูอะ ขนาดเนี้ยเขาทำสองบอร์ดแยกมานะบอร์ดมันยังใหญ่ขนาดนี้นะอันนี้บอร์ด supply นะบอร์ด supply มันยังใหญ่ขนาดนี้แล้วอันนี้ก็คือเมนบอร์ดแล้วก็อันนี้ ก็เป็น T-con board นะ และรุ่นใหม่รุ่นใหม่บางรุ่นตระกูลของจีนนะผมจะไม่เอ่ยชื่อว่ามีอะไรบ้างตระกูลของจีนอ่ะมันจะใช้บอร์ดเดียวเลยแล้วมันเอาบอร์ดนี้บอร์ดนี้บอร์ดนี้มารวมไว้ที่บอร์ดเดียวเลยและเล็กๆแบบเนี้ยและความคงทนมันจะเป็นยังไงครับผมถามหน่อยดิ นะผมถามหน่อย นะเพราะฉะนั้นคุณถ้าเกิดคุณพูดกับช่างคุณว่าคุณบอกว่าโอ้ยทีวีทุกวันนี้มันถูกแล้วนะคุณพูดไม่ถูกคุณพูดไม่ได้เลยกับช่างช่างเขาจะรู้เลยเออ เขาจะรู้เลย ว่ามันต่างกันยังไงมันคนละเรื่องนะครับผมมันคนละเรื่องนะ เออพระเวสสันดรกับอะไร พระเวสสันดรกับผาแดงนางไอ่เนี่ยมันคนละเรื่องกันนะมันคนละเรื่องกันนะ คุณต้องรู้ต้องรู้ให้ดี ต้องเข้าใจ เพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยนี่ สุดยอดของทีวี นะ สุดยอดของทีวี ผมไม่ได้ว่าถ้าเกิดคุณผมเปลี่ยนจอถ้าเกิดซื้อไปนะโอ้ย สองสามปีสบายอ่ะ พังก็มีอะไรรับรองพวกเนี้ย เอา เพราะเขาทำ ในมาตรฐาน เห็นไหมที่เครื่องมันทนที่เครื่องมันดีเขาเป็นอย่างเงี้ย เขาทำมาแบบ เห็นไหม เฉพาะไอ้ตัวเนี้ยซิงค์ระบายความร้อน เขาก็ต้องติดให้มันมันถึงได้ทนไง ไม่เหมือนเครื่องทุกวันเนี้ย เปื่อยๆ ครับผม ในสุดยอดของทีวี สมัยก่อนตัวนี้นะโอ้โห หลายตังค์อ่ะหลายตังค์มากเลยอ่ะ คนไม่มีเงินอ่ะ ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้ดู ดูลำโพงครับ ดูลำโพงก่อน เฉพาะลำโพงเนี่ย คู่นี้ถ้าเกิดซื้อใหม่เบิกศูนย์จริงๆนะไม่ต่ำกว่า พันห้าแล้วมั้งครับ อืมเป็นเรื่องอะไรที่ยากยากอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่า ผมจะดูเบอร์จอเนี่ยเบอร์จอก็คือเบอร์จอเบอร์ตัวนี้นะเนี่ยเบอร์จอมันจะมีที่บาร์จออยู่เงี้ย มันจะมีเบอร์จออยู่แล้วทีเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ยเราต้องรื้อออกหมดเลยนะ ต้องรื้อออกหมดเลยเห็นไหม โครงนั่นน่ะ โครงนั้นรอบรอบรอบน่ะต้องยกออกหมดเลยเป็นอะไรที่ยากอยู่ เดี๋ยวผมหยุดคลิปก่อนนะหยุดคลิปก่อนขอหยุดคลิปก่อนนะครับสิบนาทีแล้วขอหยุดคลิปก่อนครับ เดี๋ยวมาตามต่อ อี พี สองนะตามต่อ อี พี สองเดี๋ยวจะถ่ายเบอร์จอให้ดูนะ เห็นไหมมันต้องรอบๆนะขันน็อตอีกรอบออกรอบยกออกมาให้หมดเลยครับผม แล้วตามต่อ อี พี สอง ตามต่อ อี พี สอง หรือยังไง หรือจะ อี พี นี้เลยเปล่า ดูดิว่ามันมีน็อตกี่ตัว นั่งรถทัวร์ด้วยใจคันหนึ่ง คิดถึง สาวเมืองยาโม ห่างไกล ตั้งหลายกิโล มาเมืองยา โม ด้วยใจรักแน่ ผ่านหนองแคและแลหินกลอง แอนมอง เหลือเกินดวงแด เคยปวดร้าว เพราะสาวน้องแค่ เจ้าโอบพันแผล พี่แค่หินกลองอ้าวออกแล้วครับ แค่ร้องเพลงแค่อันนั้นเพลงออกเลยครับ อ้าวได้เห็นจอเนี่ยทีเนี้ย โยนทิ้งความเศร้า ที่ช่องเขา ทางเข้า ปากช่อง ลงลมปากจนไม่ อยากมอง เห็น ลำตะคอง คิดถึงน้องเอวบาง อ่านสีคิ้วอำเภอสูงเนิน ไปมันกลับไปกลับมาบอกร้องเพลงเนี่ย ฮะ ร้องไม่เป็นก็เลิกร้องก็อายเขา ออกอากาศนะเนี่ย อ่ะมาดูกันมาดูกันให้จบเลย ออฟจอเบอร์อะไร ทักมานะครับทักมานะหมื่นสองหมื่นสองครับ หมื่นสอง ต่างประเทศก็ส่งนะครับต่างประเทศก็ส่งนะ ต่างประเทศก็ส่ง แชทแชร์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  อ้าวออกมาแล้ว อ้าวออกมาแล้ว ดูเบอร์จอ เบอร์อะไรเอ่ยโอ้โหแว่นอ่ะ ไอ้พอหยิบแว่นให้พ่อหน่อยดิพ่อมองไม่เห็นเนี่ย เบอร์อะไรครับ ใครพอมองเห็นไหม อันนี้เขาไม่ได้เรียกแว่นนะเขาเรียกผู้ช่วยสายตา อ่าผู้ช่วยสายตา ผู้ช่วยสายตา น่าจะเป็นเบอร์อะไรโอ้โหขนาดแจ้ง ผู้ช่วยสายตา นี่ครับผมเนี่ย เบอร์จอครับเห็นไหมครับ เบอร์จอ แอล เอส เอฟ ห้าห้าศูนย์ เอช เจ ศูนย์หกขีด จี ศูนย์หนึ่งอ่าเบอร์จอครับผม แอล เอส เอส สิงคโปร์นะ F F for fun ห้าห้าศูนย์ H ห้าห้าศูนย์ H สอง ต่อสองช่วงนะต่อสองช่วง ต่อสองช่วง ต่อสองช่วงครับ เห็นไหมครับ ห้าสิบห้านิ้วนะ หรือออกมาเนี่ยกะเละกะละ นี่สุดยอดของทีวี ไม่ต้องเอาพวกโอ้โหไอ้นะพวกอะไรนะโอ้เดี๋ยวไปเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเขาฟ้องอีกอะ ไปเอ่ยชื่อทีวีเขาเขาฟ้องนะจะบอกให้เวรกรรมอีกอะ เออ เอ่ยชื่อไม่ได้ เอาเป็นว่าดูไว้กันแล้วกันครับผมว่า ของสมัยก่อนที่มันทนที่ว่ามันอยู่ได้นาน กับของทุกวันนี่ที่แบบว่าไม่อยู่ไม่ได้นานมันต่างกันยังไง เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม นี่อย่างงี้เห็นไหม supply เฉพาะ supply อย่างเดียวเนี่ย เออดูดิ คอนเดนซงคอนเดนเซอร์ ไดโอด rectifier นะ transformer เบลเลอร์บล่าเพราะของรุ่นใหม่ๆนะมีอยู่แผงเดียวอ่ะเท่านี้ มันย่อมาย่อมาจากลูกนี้ให้เหลือเท่านี้อ่ะแล้วมันจะไปทนได้ยังไงครับแล้วมาอยู่ในแผงเดียวกันด้วยทีเนี้ย จบครับ นี่สุดยอดของทีวี ตอนนี้ดูดูได้อยู่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เอาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ห้าพันครับ เอาร้อยเปอร์เซ็นต์หมื่นสองครับ โอเคครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนครับที่ติดตามครับผมขอบคุณขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับผม โอเคครับ